จ้ะอันนี้ยายพินจะพามาทำ ส้มตำปูดอง ปู ใส่กระเทียมไปละสามกีบ พริกนิดหน่อยพริกต้องใส่ทั้งขั้ว ล้างสะอาดแล้ว วันนี้ใช้พริกขี้หนูสดเลยนะ เผ็ดหน่อย แล้วก็ใส่อันนี้ใส่มะกอ เดี๋ยวตำก่อนเนาะวิธีการ เครื่องปรุงก็มี น้ำปลาร้า ปูดอง ปูดองนี่แพงนะเนี่ย ตัวหนึ่งห้าบาท อันนี้เส้นมะละกอ ไอ้นี้ ขนมเส้นกับ หมูยอมา มาดูยายพินตำกันเลยมาเดี๋ยววานเขาถ่ายให้หน่อยวิธีการตำของยายพิน สากก็หายไม่รู้ใครขโมยสากยายพินไปอ้าวลืมมานี่อีกช้อน โอ้ ตำกระเทียมกับพริกก่อนเนาะ ใส่พริกเยอะๆได้เผ็ดๆกินไม่ได้ ตามด้วยนี่เอามีดเมื่อกี้ไปไว้ไหนอีกล่ะ ถือมีดมาไว้ไหนอีก พอไม่ถั่ว ปูดอง ปูทุกตัวมีอย่างเงี้ยไข่เต็มท้องอร่อย น้ำปลาร้า ช้อนอยู่นี่ หาช้อนไม่เจออีกน้ำปลาร้าสองช้อน ผงนัวโอ้โหใส่หมดเลยกระป๋องนึงกระป๋องไม่มีมีแต่กระป๋องละ อีกทีเลย ใส่หมดกระป๋องเลยผงนัว ตำถั่วให้แตกๆก่อนเนาะเพราะถั่วมันแตกยาก สากก็หายตำบ่อยจัดสากหายเลย สากหิน พอแค่นี้เนี่ย ที่เหลือก็ใส่อันนี้ กระเทศ ตำถั่วพอแตกกัน มะนาว มะนาวไร้เม็ด ไม่ใช่มะนาวไร้น้ำนะมะนาวไร้เม็ด หอมดิ ลูกเดียวไม่เปรี้ยวต้องสองลูก โอ้โหไร้น้ำด้วยเนี่ยไม่ใช่ไร้เม็ดอย่างเดียว ใส่เปลือกไปด้วย เปลือกไม่ขมเพราะมะนาวบ้านเรา น้ำปลาร้า น้ำปลานิดหน่อย น้ำตาลก่อน ตาลใส่เข้าหัวนิ้วโป้งมือ ตาล ตาลไม่ต้องมาก โอ้ยน้ำปลา เชื่อฝีมือยังไงก็อร่อยเคยทำ ช้อน นิดนึง เดี๋ยวเค็มไปก็ใส่ปูดองด้วย อือหือ ตาลนี่ สากมันตำไม่ได้เดี๋ยวมันจะไอ้นี่ไง เดี๋ยวมันจะไอ้เละ สากไม้มันหายไป
ยอดมะยมมาแม่
ยอดมะยมมาสิ
ดูคลิปอยู่
ยอดมะยมกินมะยมมาโค่นต้นกินเลยเนี่ย ลูกเขาแปลการมายอดมะยมมาเอามาแล้ว ใส่ไว้ในนี้ก่อน ยอดมะยมยอดผักไอ้นี่ ผักอะไรนะ ตูมแขก ตำไอ้ ตาลให้แตกก่อน ตำแรงเดี๋ยวไอ้นี่ของมันเละเพราะมันเป็นสากหินจ้ะไม่ใช่สากไม้ ขอยายพินชิมก่อนนะ ของยอดไม่ใช่เรื่องนะมันทำน้ำลายหก ยายพินว่ามันอ่อนเปรี้ยวเนี่ย เปรี้ยวจริง เอาเปรี้ยวๆให้จืด มะนาวไร้น้ำด้วยเนี่ยไม่ใช่ไร้เม็ดอย่างเดียวไปซื้อเจ้าของเขาบอกมะนาวไร้เม็ด เราก็ว่าหือ นึกว่ามะนาวไร้เม็ดอย่างเดียวที่ไหนได้เป็นมะนาวไร้น้ำด้วย จบยาวเหลือนิดต่ำนะ โอ้ ชีใบยาวใส่ไปด้วยอร่อย เขียวละ เขียวของคนทำเลย เส้นมะละกอที่เราขูดไว้ ไม่ได้ตำหรอกแขนไม่ดี สากมันเป็นสากหินไม่เหมือนสากไม้ โอ้โห ท้องหยอดทำน้ำลายหยดใส่ขาเลย อร่อยป่ะไม่รู้ท้องหยอดทำน้ำลายสดหยดหยดใส่ขายายพินแล้วอ่ะ เรียบร้อย นี่จ้ะ ฉลอง ฉลองวันฝนไม่ตก เดี๋ยวยายให้กินลูก น้ำยายหยดใส่ขาฉันเลย ตำมันไม่เหมือนสากไม้ ถาดของจริงเลย เข้ากันไม่นวด ไป เรียบร้อย น้ำ